ดอกสะแบงต่อ
อย่าเพิ่งคิดไปเองเด้อ ละที่ผ่านมาบ่แม่นอ้ายสู่ แนวพ้อแต่คนขี้ตั๋ว ชีวิตเลยเป็นจังซี้ เมียเก่าของอ้ายถิ่มไป เหลือแต่ลูกไว้ให้เลี้ยงตอนนี้ เจ้าสิรับได้บ่คนดี ว่าอ้ายมีภาระติดโต เป็นบ่าวลูกติด ชีวิตเลยเป็นปานใด เจ้าสิรับอ้ายได้ไหม สิว่าจังใดน้อ นะ ก็อยากสิกลับไปเป็นผู้บ่าวแวงคือหมู่เขา แต่คำบ่พอมันแขวนคอทุกบาทย่าง เจ้าสิรังเกียจบ่น้อนาง ผู้บ่าวพาง ลูกติด คือ ซื่อ เฮ้ย เฮ้ย ม่วนนำกันครับ ม่วนกัน เดี๋ยวนี้ก็ทุ่มกว่าเริ่มเปิดศักราชแต่ทุ่มกว่าเริ่มจนฮอดซอดแจ้งจ้างปัง
จัดให้ดอก
เอาแต่พี่น้อง แม้แต่ทั้งหมาอยู่หน้าฮ้านดูเหล้าก็ยังรำให้เขาฟัง
เดี๋ยวเอาดอกแบง
ชื่อ อย่าเพิ่งคิดไปเองเด้อละ ที่ผ่านมาบ่แม่นอ้ายตัว แนวพ้อแต่คนขี้ตั๋ว ชีวิตเลยเป็นจังซี้ เมียเก่าของอ้ายถิ่มไป เหลือแต่ลูกไว้ให้เลี้ยงตอนนี้ เจ้าสิรับได้บ่คนดี ว่าอ้ายมีภาระติดโต เป็นบ่าวลูกติด ชีวิตบ่ดีปานใด เจ้าสิรับอ้ายได้ไหม สิว่าจังใดน้อ นะ ก็อยากสิกลับไปเป็นผู้บ่าวแวงคือหมู่เขา แต่คำว่าพอมันแขวนคอทุกบาทย่าง เจ้าสิรังเกียจบ่น้อนาง ผู้บ่าวพางลูกติด คืออ้าย เป็นติด ชีวิตบ่ดีปานใด เจ้าสิรับอ้ายได้ไหม สิว่าจังใดน้อ ก็อยากสิกลับไปเป็นผู้บ่าวแวงคือหมู่เขา แต่คำว่าพอมันแขวนคอทุกบาทย่าง เจ้าสิรังเกียจบ่น้อนาง เพราะบ่าวพา ลูกติด คืออ้าย หากบ่รังเกียจอ้ายเด้อนาง ถ้าบ่ถือว่าอ้ายนั้นหา อ้ายก็สิพาเจ้าสาวเจ้า แลง
ถ้าสมองเร็วก็